ดวงแก้วพระสีวลีคืออะไร พุทธคุณโดดเด่นทางด้านไหน แล้วตัวผมเองก็เคยเพิ่งเจอประสบการณ์มาสดๆร้อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลย เดี๋ยวผมจะพูดถึงดวงแก้วพระสีวลี เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากว่าคำว่าดวงแก้วพระสีวลีคืออะไรแล้วเป็นยังไง ตามความเข้าใจที่ผมเคยได้รู้มาพระสีวลีต้องเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมอามาผมก็เฉดเช่นเดียวกันเมื่อก่อนเนี้ยผมก็เคยได้ยินว่าเอ้ยพระสีวลีพระสีวลีเราก็เข้าใจนะไปที่วัดไหนก็แบบนี้ก็คือพระสีวลีเราก็ไปกราบไหว้บูชากันนะครับก็ขอเกี่ยวเรื่องโชคลาภการงานการเงินนะครับนะจนมาวันหนึ่งนะเริ่มมาศึกษานะวัตถุมงคลนะของหลวงพ่อกวยชุตินทโลก็เริ่มได้ยินคำว่าดวงแก้วพระสีวลีเอ๊ะดวงแก้วพระสีวลีคืออะไรนะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะผมเลยพยายามศึกษานะมาจนวันหนึ่งก็ผมก็เริ่มรู้แล้วอ๋อว่าคืออะไรและตอนเนี้ยนะครับนะเอ่อลูกศิษย์ใหม่ๆของหลวงพ่อกวยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายคำถามเนี้ยมันย้อนกลับมาหาผมอีกหนึ่งครั้งผมก็เลยต้องรีบเอาคำตอบมาให้เพราะว่าวันนั้นผมก็เคยสงสัยแล้วไปหาคำตอบยากมากกว่าจะได้คำตอบอันนี้มาดวงแก้วพระสีวลีก็คือพระสีวลีนั่งสมาธินะครับนะเป็นปางนั่งสมาธินะครับนะที่เราจะเห็นแบบนี้นะมาเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับนะที่เราจะเห็นกันเป็นแบบนี้เลยนะเป็นแบบนั่งสมาธิแบบนี้เขาจะเรียกว่าดวงแก้วพระสีวลีหรือว่าเราเข้าใจง่ายๆเลยว่าพระสีวลีพิมพ์หรือว่าปางนั่งสมาธิ นะครับแล้วพุทธคุณล่ะโดดเด่นทางด้านไหนนะครับนะโดยทั่วไปนะพระสีวลีนะจะเด่นมากเลยนะทางด้านมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์นะการงานการเงินโชคลาภนะครับขอเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์นะความเอ่อการเงินการงานนะครับโชคลาภให้มีกินมีใช้นะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับนะก็ขอพระสีวลีนะครับนะนี่ก็คือพุทธคุณโดดเด่นนะหนุนนำเรื่องการงานหนุนนำเรื่องการเงินมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์เดินทางไปไหนมาไหนคนรักเมตตานะครับนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมีคนสนับสนุนค้ำจุนมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับนะเกี่ยวกับการบูชาพระสีวลีอันนี้คือเอ่อพุทธคุณเบื้องต้นนะครับนะที่เราได้พูดถึงกันแล้วดวงแก้วพระสีวลีเนี่ยถูกมาทำเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคในหลายๆรูปแบบอาทิเช่นรูปภาพนะพระผงดวงแก้วพระสีวลีนะครับหรือว่าจะเป็นล็อกเก็ตก็มีนะของวัดโฆสิตารามที่เขาทำออกมาในหลายๆรูปแบบนะครับนะหรือว่าจะเป็นเอ่อสายเอ่อวัดอื่นสร้างก็มีเหมือนกันนะศิษยานุศิษย์สร้างก็มีเหมือนกันนะครับนะวันนี้ผมเอามาหนึ่งรุ่นที่วัดโฆสิตารามสร้างเองเลยนั่นก็คือรุ่นมงคลชีวิตจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง นะครับเอาหน้ากล่องไปดูกันเลยนะหน้ากล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยนี่เป็นแบบกล่องเดิมจากวัดมาเลยนะนะครับโอเคอ่ะมามาดูที่ตัวองค์พระผงดวงแก้วพระสีวลีกันหน่อยเอาด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้านะครับนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเห็นไหมแล้วก็จะมีธงอยู่ด้านข้างนะครับนะแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆเทวดานะครับนะอยู่ด้านบนนะครับแบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยชุตินทโลหรือพูดง่ายๆว่าเป็นรูปหลวงพ่อนะครับนะอยู่ด้านหลังนะครับแบบนี้นั่งเต็มองค์นะครับนะสวยงามมากนะครับแบบนี้รุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ชื่อรุ่นว่ามงคลชีวิตถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามและมีพิธีการปลุกเสกอย่างยาวนานทั้งหมดสิบหกวาระพิธี พี่ๆน้องๆท่านใดนะถ้าอยากจะดูนะว่า สิบหกวาระพิธีเนี่ยมีที่ไหนบ้างไปย้อนดูในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณได้เลยนะผมเคยทำวาระพิธีรุ่นมงคลชีวิตนะไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีครูบาอาจารย์ท่านไหนมาเสกไปปลุกเสกที่ไหนบ้างปลุกเสกตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับนะพระพิมพ์เนี้ยเอกลักษณ์เลยของเขานะก็คือหนึ่งแหละมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยชุตินทโลสองอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจะมีการผสมจีวรลงไป นะพระองค์นี้ก็เหมือนกันมีการผสมจีวรลงไปนะครับนะสังเกตได้ง่ายๆก็จะมีเหมือนแบบเศษจีวรเล็กๆนะบางองค์ก็จะติดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยแต่องค์เนี้ยจะมีความพิเศษไม่เหมือนใครนะเนื่องด้วยว่าตรงส่วนของตะเข็บจีวรเนี่ยมาติดอยู่ตรงด้านหน้าของหลวงพ่อและติดตรงลักษณะมาออกมาจากตรงปากของท่านนะแล้วก็เป็นเส้นยาวขึ้นไปนะครับนะเราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับพระองค์เนี้ย เดิมเลยเนี่ยผมเคยเป็นเจ้าของพระองค์นี้เมื่อหลายเดือนก่อนนะผมได้มาเสร็จปุ๊บผมก็เอามาเปิดในไลฟ์สดพอมาเปิดในไลฟ์สดเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มีพี่น้องท่านหนึ่งนะปิดไปนะพอพี่เขาปิดไปวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนเมื่อเอ่อไม่กี่วันเนี่ยนะที่ผ่านมานะครับผมก็มีโอกาสได้พระองค์นี้กลับคืนมาจากคนที่เขาซื้อไปนั่นแหละนะครับด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขานะอันนี้ผมไม่ขอไปพูดต่อนะครับนะผมก็ได้มีโอกาสได้พระองค์นี้กลับคืนมานะครับนะต้องย้อนไปก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ผมจะได้องค์นี้มานะผมเคยได้มาหลายๆองค์แล้วนะเคยได้มาหลายๆองค์ก็นะเปิดจำหน่ายไปแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะช่วงนั้นที่เขาบอกว่า ชีวิตค่อนข้างแย่นะการงานติดขัดไปหมดเลยช่วงนี้โอ้โหขายของไม่ค่อยดีเลยทำไงพี่มีรุ่นไหนของหลวงพ่อกวยแนะนำไหมผมก็เลยบอกว่าลองรุ่นนี้ไหมลองนำไปบูชาดูนะเผื่อจะดีขึ้นอะไรดีขึ้นนะเชื่อเถอะบารมีหลวงพ่อจะช่วยคุ้มครองนะสายค้าขายด้วยควรจะเอารุ่นนี้ไปแหละนะผมก็แบ่งให้น้องๆไปนะประมาณ สองสาม ท่านนะผลปรากฏว่าการค้าขายของเขานะคนนึงค้าขายอีกสองคนทำงานนะครับนะแต่ช่วงนั้นงานของเขามันมันมีปัญหาเยอะนะพอไปบูชาปุ๊บหลายๆอย่างเขาเริ่มดีขึ้นนะค่อยๆขยับตัวกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับนะแล้ววันนึงผมก็ได้องค์นี้มารู้สึกว่าองค์เนี้ยนะเปิดจำหน่ายไปเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็เอ่ออยู่ดีๆนะองค์เนี้ยเมื่อในหลายๆเอ่อน่าจะประมาณสักอาทิตย์นึงละมั้งอยู่ดีๆเจ้าของคนที่เขาเช่าจากผมไปนะก็มีโอกาสนะส่งมอบกลับคืนมาให้ผมนะผมก็ได้รับพระองค์นี้กลับมาพอผมได้รับพระองค์นี้กลับมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับผมก็เอาพระองค์นี้มาเปิดจำหน่ายในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับในไลฟ์สด Facebook ของผมเลยนะผมก็เปิดจำหน่ายเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งคือไม่มีใครปิดนะไม่มีใครปิดเลยนะพระองค์นี้ไม่มีใครปิดนะก็ยังคงอยู่ไปเรื่อยๆหนึ่งไลค์สองไลค์จนแบบผมคิดในใจว่าเออนะในเมื่อวันนี้ไม่มีใครปิดผมพูดในไลฟ์เลยนะทุกคนได้ยินนะเอ่อผมพูดในไลฟ์สดเลยผมจำได้ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในในไลฟ์สดวันนั้นนะมาช่วยแสดงความคิดเห็นเลยนะถ้าได้ดูคลิปนี้นะผมก็บอกว่านั้นถ้าไม่มีใครปิดนะผมขอเก็บไปเองดีกว่าผมขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะผมปุ๊บผมก็ดึงเอาออกมาเอามาวางไว้ด้านข้างตรงนี้นะแล้วพอผมไลฟ์สดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะผมก็เอาของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมก็ลืมตัวนะว่าผมจะเอาองค์เนี้ยมาเก็บนะผมก็เอาเอ่อพระองค์เนี้ยไปรวมในกับวัตถุมงคลที่เราจะไว้เปิดจำหน่ายในไลฟ์สดผมก็ไปรวมไว้นะแล้วผมก็ลืมไปเลยนะผมก็ลืมไปแล้วนะวันผ่านมาอีกประมาณสองวัน นะก็มีวัตถุมงคลเข้าใหม่นะเวลาวัตถุมงคลเข้ามาใหม่เนี่ยในเอ่อในในในตัวผมเนี่ยผมก็จะเอาวัตถุมงคลมาเรียงนะครับนะผมก็จะถ่ายรูปลงที่หน้า Facebook นะเพื่อบอกให้กับพี่ๆน้องๆได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีรุ่นไหนเข้ามาคืนนี้เราจะได้ดูรุ่นไหนอะไรยังไงกันบ้างนะปกติทุกครั้งเวลาผมถ่ายเนี่ยนะผมก็จะดูรายละเอียดทุกครั้งก่อนนะเวลาถ่ายแต่ครั้งเนี้ยเหมือนแบบเราโอเคนะเราก็กดถ่ายเลยนะเราก็เอาถาดสีแดงมาวางปุ๊บนะแล้วก็เอารูปหลวงพ่อนะไซส์ห้าคูณเจ็ดนะมาตั้งด้านหลังเรียงนะแล้วผมที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ปุ๊บผมก็กดถ่ายเลยมาผมเห็นภาพสวยดีปุ๊บผมก็กดถ่าย ถ่ายเสร็จปุ๊บนะผมก็ก่อนที่ผมจะโพสต์นะผมก็มานั่งเช็คดูเฮ้ย ผมก็เห็นความแปลกอยู่อย่างนึงเฮ้ยมีเงาสะท้อนตรงรูปไซส์ห้าคูณเจ็ดของหลวงพ่อเป็นรูปลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นเชือกเส้นสีขาวๆตรงปากแล้วก็ตรงหน้าหลวงพ่อ ผมไม่นึกอะไรเลยนะตอนนั้นน่ะผมรู้เลยว่าคือเงาสะท้อนของเสื้อผ้าผมนี่แหละนะที่สะท้อนไปตรงที่หลวงพ่อแต่สิ่งแรกที่ผมนึกขึ้นมาพอเห็นภาพนั้นปุ๊บแวบขึ้นมาเลยดวงแก้วพระศิวลีผมเอาไปไว้ไหนเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเอาไว้บูชา ลักษณะเหมือนหลวงพ่อมาเตือนน่ะว่าเฮ้ยเออลืมอะไรไปหรือเปล่านะเพราะว่า พระองค์เนี้ยมีเอกลักษณ์นะตรงเส้นตะเข็บตรงเนี้ยนะที่อยู่ตรงปากท่านพอผมเห็นรูปแบบนั้นนะผมเลยนึกออกถึงตัวผมเองเลยว่าเฮ้ยเส้นตะเข็บแบบนี้ผมนึกถึงพระองค์นี้ทันทีเลยผมก็เลยรีบไปหาพระองค์นี้แล้วก็รีบนำเอ่อวัตถุมงคลตรงนี้ขึ้นไปบูชาบนหิ้งทันทีเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆแล้วกันนะที่ผมเคยได้เจอได้เจอมานี่ก็เป็นเรื่องราวของดวงแก้วพระศิวลีนะครับดวงแก้วพระศิวลีเนี่ยจะมียันเป็นเขาเรียกว่ายันตัวย่ออีกนะขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะผมลืมบอกไปเลยว่าเป็นยันตัวย่อของเขาที่เขาเรียกกันว่าเอ่อยันดวงแก้วยันดวงแก้วบางคนเรียกหนึ่งดวงสองดวงสามดวงเราจินตนาการนึกง่ายๆเลยว่ายันดวงแก้วที่เป็นเอ่อฉบับตัวย่อนะก็คือเอ่อตัวยันที่ประทับอยู่ด้านหลังนะรูปปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองอันนั้นน่ะสังเกตไหมหลายๆคนเขาจะเรียกว่าหนึ่งดวงสองดวงสามดวงนะครับนะนั่นแหละก็เป็นเหมือนยันตัวแทนนะครับนะเป็นยันตัวแทนนะดวงแก้วพระศิวลีนะครับนะของเอ่อหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยันตัวแทนนะนะครับนะที่เราจะเอ่อทางวัดเนี่ยนิยมไปทำเป็นตาประทับนะหลายๆรุ่นประทับเอาไว้นะรุ่นนี้ก็จะมีประทับเหมือนกันนะ รุ่นนี้ก็มีประทับเหมือนกันปีสี่แปดนะครับนะก็จะเป็นตาประทับดวงยันดวงแก้วพระสีวลีนะยันตัวนี้ก็จะโดดเด่นมากเลยนะเรื่องเกี่ยวกับมหาโชคโภคทรัพย์นะหรือพูดง่ายว่าเป็นเอ่อยันตัวแทนนะดวงแก้วพระสีวลีนะเอาประทับเอาไว้ในหลายๆวัตถุมงคลนะเพื่อเพิ่มพุทธคุณเข้าไปนะครับนะให้มีเด่นทางด้านเกี่ยวเรื่องโชคลาภการงานการเงินด้วยนะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเลยแล้วกันนะที่เราได้เอ่อรวบรวมนะครับนะมาให้กับพี่ๆน้องๆนะครับนะตอบข้อสงสัยทุกอย่างแล้วก็ประสบการณ์ตัวผมเองนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่กดติดตามนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่กดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ